สวัสดีครับ อาจารย์ประภาสและอาจารย์เบิร์ตผมติดตามมาทุก อี พี ตั้งแต่ อี พี แรกใช้เวลาศึกษาคลิปอาจารย์บวกกับอ่านหนังสือลงทุนแนว วี ไอ หลายสิบเล่มวงเล็บลงทุนมาปีกว่าๆอยากขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆครับที่ให้ความรู้หาจากที่อื่นได้ยากแบบไม่มีกั๊กเลยจนผมสามารถนำมาประยุกต์ให้เข้ากับตัวผมได้เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านและทีมงานทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณครับ
โอ้ยินดีด้วยครับ
ผมมีเรื่องอยากสอบถามและอยากรบกวนอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างการคำนวณใน Excel หาผลตอบแทนจากการลงทุนโดยคำนวณ ซี เอ จี อาร์ และแบบ Total Return หรือ ไอ อาร์ อาร์ ก็ได้ครับ วงเล็บปลคำนวณโดยที่มีการนำเงินปันผลทุกบาททุกสตางค์กลับมา Reinvest ในพอร์ตหุ้นด้วยนะครับ รบกวนยกตัวอย่างการคำนวณสักสามปีก็ได้ครับ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านล่วงหน้าครับ
ครับโอเคต้องบอกก่อนนะเบิร์ตว่า คือการคำนวณผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีวิธีการเนี่ยที่แตกต่างกันไปมันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์อีกแล้วเบิร์ตนะว่าจุดประสงค์เนี่ยเราต้องการอะไรนะครับคือหลายๆคนเนี่ยหลายๆคนนะที่พี่เห็นนะครับเขาจะเลือกใช้การคำนวณแบบ ไอ อาร์ อาร์ นะครับแต่เรียนตามตรงว่าส่วนตัวพี่ไม่ได้ใช้วิธีนั้นอ่าไม่ได้ใช้วิธีนั้นนะครับ ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของต้นทุนเงินทุนมาเกี่ยวข้องด้วยนึกออกไหมครับอ่าแต่พี่จะไม่มองมุมนั้นนะครับไม่ได้มองเงินเฟ้อไม่ได้มองต้นทุนเงินทุนใดทั้งสิ้นนะครับพี่แค่อยากรู้เฉยๆว่าพอร์ตเราเนี่ยนะมันเติบโตขึ้นเนี่ยเท่าไหร่ยังไงบ้างประมาณนี้ใช่ไหมครับทีนี้เอ่อเดี๋ยวนะนึกก่อนจริงๆแล้วเนี่ยตัวพี่เองเนี่ยพี่จะมีไฟล์ที่ทำขึ้นมาเองแหละนะครับ ในการที่จะคำนวณผลตอบแทนนะครับประมาณนี้นะครับพี่กำลังนึกอยู่นะเพราะว่าเออพี่อาจจะจำสูตรไม่ค่อยได้แล้วนะครับนึกก่อนนะ
ไม่ได้จริงๆก็ติดไว้ก่อนก็ได้นะ
นึกเดี๋ยวขอนึกแป๊บเดียวเอ่อพอต้องทำ Excel ให้ดูนี่ใช่ไหมครับพี่ว่าลองทำเลยก็ได้นะครับไม่น่าจะยาก
จริงๆจริงๆไม่เคยถอย ไม่เคยถอยเพราะถอยต่อคำถามลูกศิษย์
คือไม่หรอกคือถ้าถ้าเราคือเราเคยทำแล้วแต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นมันเป็นสูตรที่ผูกไว้มาสิบปีแล้ว มันก็เออมันก็จะจำจำไม่ค่อยได้นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่พยายามจะนึกนึกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขยายจอให้สมมุตินี่เป็นปีที่หนึ่ง year จะเป็นเดทอะไรเงี้ยนะครับวันที่เท่าไหร่อะไรก็ว่าไป year อะไรเงี้ยมั้งนะครับแล้วก็อันนี้สต็อกชื่อหุ้นเวลาพี่บันทึกเนี่ยจริงๆแล้วพี่ทำใน Excel นี่แหละเบิร์ดแล้วก็พี่จะมีหลายหลายแท็บอยู่เหมือนกันนะครับเช่นแท็บแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นการบันทึกเอ่อบันทึกการซื้อขายหุ้นอ่าแท็บแรกของพี่จะเป็นบันทึกการซื้อขายหุ้น
อืม บันทึกซื้อขายหุ้น
ใช่ไหมครับพี่ก็บันทึกว่าเนี่ยพี่ซื้อหุ้นเมื่อไหร่นะครับ สมมุติวันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนมิถุนาปี สองห้าหก เนี่ยสมมุตินะก็บันทึกว่าซื้อหุ้นที่เท่าไหร่อ่ะสมมติชื่อหุ้น เอ บี ซี นะครับ
อืม
แล้วก็ทุนเท่าไหร่ ต้นทุนที่ซื้อมาเท่าไหร่ สมมติซื้อหุ้นมาวันนี้ ห้า บาท ห้า บาทถ้วนเลยอ่ะสมมตินะครับ แล้วก็เอ่อพี่บันทึกต่างหากด้วยว่าพี่เสียค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่
อืม โอ้
คอมมิชชั่นอ่ะผมบันทึกแยกต่างหากเลย ดังนั้นเนี่ยพี่จะรู้เงินน่ะที่จ่ายไปอ่ะทุกบาททุกสตางค์เลย
อืม
อ่าความละเอียดนี่คือหลักหนึ่งสตางค์เลย <coughs> นะครับก็คือละเอียดสุดๆอ่ะเรียกว่า สิบห้า ปีที่ผ่านมาบันทึกตั้งแต่วันแรกแล้วนะบอกไว้ก่อน บันทึกตั้งแต่วันแรกแล้วแล้วก็เงินไม่เคยหายแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะครับเรียกได้ว่าถ้าหายสตางค์หนึ่งก็ทวงเลยนะครับ
อืม
ประมาณนั้น
อืม
<coughs> โอเค สมมตินี้ก็ let's say ว่าคูณเอาคมกลมๆไปแล้วกันนะจุด ศูนย์แปด แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับอ้อไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเนี่ยเบอร์แล้วเนี่ยเบอร์แล้วเนี่ย <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยนะ <coughs> แล้วก็จะเป็นเอ่อจำนวนหุ้นด้วยอ่ะต้องมีจำนวนหุ้นก่อนอ่ะลืมลืมเกาลืมเกาลืมนะครับวันนี้ก็เป็น
อืม
shares อ่าว่าซื้อกี่หุ้นใช่ไหมสมมติว่าซื้อไป ห้าพัน หุ้น อ่านี่ก็จะเป็นเอ่อ เมาส์ อ่ะก็เอานี่คูณกันใช่ไหมอ่ะก็แสดงว่ามูลค่าเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหม สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วคอมมิชชั่นเนี่ยมันต้องคูณจากอันนี้นี่ อ่าสมมุติเราอาจจะเสียค่าคอมมิชชั่นเนี่ยประมาณนี้ยี่สิบสองบาท let's say กลมๆไปนะครับเอ่อ เอออ่ะประมาณนี้ยี่สิบสองบาทนะครับนี่คือถือว่าเป็นต้นทุนของพี่ใช่ไหมครับนะแต่นี้ถ้าเราเห็นในในพวกไอ้ไอ้สตรีมมิ่งอ่ะมันจะเอายี่สิบสองบาทเนี่ยมาบวกเลย
อืม อืม
เป็นทุนต้นก้อนเดียวเลยคือ สองหมื่นห้าพันยี่สิบสอง บาทอ่าแต่ของพี่อ่ะชอบแยกกันออกมาประมาณนี้ <coughs> นะครับแล้วก็พี่ก็มีราคาตลาดแล้วตอนนี้ราคาตลาดเท่าไหร่นะ market price นะครับสมมติตอนนี้ห้าบาทยี่สิบห้าตังค์อ่านะครับแล้วพี่ก็
อืม
amount ก็เอานี้คูณจำนวนหุ้นใช่ไหมครับอ่าตอนนี้ก็มีมูลค่าราคาตลาดมากตอนนี้ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนี่คือ
อืม
ผลตอบแทนคร่าวๆนะที่ที่แบบ real time อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมาคำนวณเป็นเอ่อเป็นผลตอบแทนนะอันแรกพี่จะมองเป็นเอ่อ cap gain อ่ะ cap gain ใช่ไหมก็คือส่วนต่างราคาหุ้นเนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้อ่าเอ้ยพิมพ์ผิดแล้วล่ะต้องลบสิอ่ะเนี่ยก็ตอนนี้กำไรอยู่พันกว่าบาทอ่ะแล้วก็พี่มีอีกช่องหนึ่งเบิร์ตกำหนดว่าไอ้อันนี้คือเงินปันผลเท่าไหร่นะครับก็คือ dividend
อืม
อ่ะสมมติเราได้ dividend มาเนี่ยนะครับสักสัก สองเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันจากราคา ราคาไหนก็ได้อ่ะ คูณจุดศูนย์สองนะครับอ่ะสมมุติเราได้ dividend มาห้าร้อยยี่สิบห้าบาทอ่าพี่จะรวมเป็น total total gain ก็เอาสองก้อนนี้บวกกันอ่าดังนั้นเวลาอันดับแรกเนี่ยเวลาที่พี่จะคำนวณผลตอบแทนเนี่ยนะครับพี่ก็จะเอาอันเนี้ยนะครับก็อันนี้เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ gain เปอร์เซ็นต์อยู่ไหนวะเปอร์เซ็นต์ gain อ่าก็เอาอันเนี้ยไปหารไปหาร amount ไปหารไปหารตัวต้นทุนของเราอ่าก็จะออกมาว่าอ๋อผลตอบแทนตอนณตอนนี้คือประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเอ้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ณณหุ้นตัวนี้ณหุ้นตัวนี้นะครับทีนี้
อืม
ก็บันทึกแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมบันทึกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันหมดปีใช่ไหมอ่ะพอขายก็ขายไปก็ตัดกำลงกำไรเอาเงินทุนกลับมาอะไรก็ว่ากันไปพอหมดสิ้นปีปุ๊บเนี่ยพี่จะทำบรรทัดหนึ่งเป็นตัวสรุปทั้งปีนะครับว่าอ๋อทั้งปีเนี่ยพี่จะรวมซัมออกมาว่าอ๋อ
อืม
total gain กี่เปอร์เซ็นต์เอ้ยกี่บาท
อืม
ทั้งปีอ่าแล้วก็ปีนี้นะครับกำไรกี่เปอร์เซ็นต์กำไรกี่เปอร์เซ็นต์จากเงินต้นเนี่ยก็คือเงินวันที่หนึ่งมกราคมจะเป็นเงินต้นเสมอ
อืม อืม
ของปีนี้ไงเราคิดปีนี้ไง
อืม
อ่านะคิดปีต่อปีไงก็จะคิดตอบต่อเงินวันที่หนึ่งต้นปีว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แต่ทีนี้มันจะมีประเด็นหนึ่งก็คือเฮ้ยแต่เรามีการเติมเงินเข้าไปนะเรามีการเติมเงินอะไรเงี้ยคือถ้าถ้าเราประเมินแบบ
อือๆ
ไอ อาร์ อาร์ เงี้ยก็อาจจะ อาจจะแม่นยำกว่าก็ได้นะฮะแต่ตัวพี่อ่ะเออพี่ไม่ค่อยซีเรียสเบิร์ดนะพี่ไม่ซีเรียสเลยพี่อยากคำนวณแบบพี่คิดว่าเงินน่ะที่เติมไประหว่างปีอ่ะเงินน่ะที่เติมไประหว่างปีอ่ะพี่จะถือว่าเป็นการเติมต้นปีทั้งหมด
อืม อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยตัวหารมันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือแบบของปีแล้วนะนี่ของปีแล้วนะสมมติปีสองห้าหกหกนะ
อืม
ของพี่เนี่ยก็จะเอาเป็นเอ่อ amount ตรงเนี้ยเนี่ย amount ตรงเนี้ยใช่ไหมครับบวก
อืม
นะบวกกับเงินอีกก้อนหนึ่งที่อยู่อีกแท็บหนึ่งอ่าซึ่งสมมติว่าสมมติบรรทัดนี้อยู่อีกแท็บหนึ่งอยู่อีกแท็บหนึ่งนะอันนี้คือ deposit เข้าใจปะสมมติระหว่างปีนี้พี่ออมเงินสมมติเดือนละแสนเดือนละสองแสนรวมกันทั้งปีเนี่ยได้สมมติล้านหนึ่งสมมติ
อืม อืม
อ่าเนี่ยดังนั้นเนี่ยไอ้เงิน total ตรงสิ้นปีเนี่ยมันก็จะเป็นเงินเงินต้นณวันที่หนึ่งมกราคมบวกกับเงินออมระหว่างปีทั้งหมดเป็นเงินต้นเป็นเงินต้นของปีนี้เราได้ผลตอบแทนเท่าไหร่แล้วก็ซ้ำลงมาใช่ไหมครับแล้วค่อยหารผลตอบแทนอย่างเงี้ยครับพอเข้าใจปะครับอันนี้คือผลตอบแทนต่อปีก่อนนะเอาทีละส่วนผลตอบแทนต่อปีใช่ไหมอ่าอันนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับดูหน้าแบบไม่ค่อยเข้าใจเลยเบิร์ด
อืม อืม กำลังพยายามเรียบเรียงสรุป
โอเคได้
ก็ ก็คือเหมือนกับต้องมี สอง แท็บแยกกัน แท็บหนึ่งก็อาจจะเป็น
ใช่ใช่
ใน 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 หนึ่ง ปี ระหว่างปีนั้น ๆ เกิดอะไรขึ้นเป็นยังไง ยังไง
ใช่ใช่
กับอีก อีก หนึ่ง แท็บอาจจะเป็น
เงินฝาก
การเรียงผลตอบแทนรายปี อย่างงั้นเปล่า?
ใช่ ใช่เบิร์ตใช่พี่มีทั้งหมดประมาณสี่แท็บอ่ะก็คือแท็บหนึ่งก็คือบันทึกรายชื่อหุ้นทุกตัวที่ตัวเองซื้อและขายก็คือแท็บเนี้ยแท็บแรกของพี่จะเป็นแบบนี้เลยก็เนี่ยพี่รู้ทุกบาททุกสตางค์เลยว่าเงินหายไปไหนรวมถึงเงินที่มันกองอยู่ในอยู่ในพอร์ตด้วยนะเบิร์ตเงินที่กองอยู่ในพอร์ตมันได้มันได้ดอกเบี้ยด้วยอ่าซึ่งดอกเบี้ยจ่ายเราทุกเดือนอ่าสองบาทบ้างสามบาทบ้างประมาณนี้อ่าก็พี่ก็จะเอามาใส่ด้วยก็ดังนั้นมันจะไม่ไม่มันจะอยู่ในมอนิเตอร์พี่ทุกอย่างประมาณนี้ว่าอ๋อโอเคพี่ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ยังไงบ้างแล้วก็แท็บที่สองพี่จะเป็นเงินฝากว่าในแต่ละเดือนเนี่ยพี่ออมเงินเท่าไหร่นะครับแล้วแท็บที่สามของพี่เนี่ยถึงจะเริ่มเป็นการคำนวณผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นต่อปีอ่าตามโจทย์ตามคำถามนี้อ่า
อืม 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 อืม
ที่มันต้องเท้าความไงไม่งั้นจะไม่ไม่เข้าใจไอเดียพี่นะครับทีนี้วิธีการคำนวณของพี่คำนวณแบบนี้เบิร์ตอ่าสูตรนะครับขอนึกก่อนนะไม่มีปีแน่นอนเนี่ยปีนะครับสมมติปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่นะครับอ่าเขายกให้ยกยกสามปีนะนี่ปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับพี่ก็มีเงินทุนอ่าเงินทุนสมมติพี่เริ่มต้นด้วยเงินทุนสักล้านหนึ่ง
อืม อืม
อ่าสมมุติเริ่มต้นด้วยเงินทุนสักล้านหนึ่งอ่าแล้วก็จะมีเงินที่ออมเพิ่มอ่าก็คือ
Deposit
อ่าที่ออมเพิ่มนะสมมติว่าปีที่หนึ่งเนี่ยเอ้ยเอาใหม่ปีที่หนึ่งเนี่ยเงินต้นเออเงินเริ่มต้นแล้วกันเงินต้นเริ่มต้นล้านหนึ่งนะครับแล้วก็มีเงินออมเพิ่มเนี่ยอีกสักห้าแสนบาททั้งปีนะทั้งปีนะสมมติห้าแสนบาทใช่ไหมครับมันก็จะเป็นเงิน
อืม
total เนี่ยรวมกันเนี่ยใช่ไหมครับก็เอาสองก้อนนี้รวมกันจริงไหมอ่าประมาณนี้ประมาณล้านห้านะครับจากนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถคำนวณได้อย่างถูกต้องก็คือต้องใช้
อืม
เอ็น เอ วี ครับ
อืม
จะยากไปไหมเนี่ยนะ เอ็น เอ วี ครับก็คือเราต้องกำหนดครับเหมือนกับว่าเราทำพอร์ตตัวเราเองเป็นกองทุนเบิร์ตแล้วตัดทีรายปีเช่นสมมติเราบอกว่าให้
อืม
เอ็น เอ วี เนี่ยเอ่อหุ้นละสิบบาท
อืม
อ่ะหุ้นละสิบบาทมีกี่หุ้นอ่ะมีกี่หุ้น
ก็คือสมมุติขึ้นมาเลยเหรอ สิบ บาท
ใช่เท่าไหร่ก็ได้ครับจะร้อยจะห้าร้อยพันแล้วแต่สิบบาทก็ง่ายๆดีนะครับก็เอาเอ่อจำนวนเงินทั้งหมดจำนวนเงินทั้งหมดที่เราลงทุนไปหารด้วย
อืม ครับ
เอ็น เอ วี ก็คือราคาต่อหุ้นใช่ไหมครับออกมาเป็นทั้งหมดอ๋อเรามีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นหน่วยเอาพี่เรียก unit พี่เรียก
อืม อืม
unit อ่าอ่าพี่เรียก unit อ่ามีทั้งหมดเนี่ยเรามีทั้งหมดหนึ่งแสนห้าหมื่น unit โอเคไหมจากนั้นเราก็ลงทุนไปทั้งปีเลยนะลงทุนทั้งปีเลยปรากฏลงทุนไปทั้งปีปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยเราเบิร์ดเรากำไรอ่าเราก็มี
อืม
gain
อืม
อ่าเรามีกำไรนะสมมติว่าเรากำไรสักเงินทุนล้านห้ากำไรสักเท่าไหร่ดีกำไรสองแสนแล้วกัน
อืม
อ่าสมมติเรากำไรสองแสนใช่ไหมครับกำไรสองแสนนะอ่ากำไรสองแสนเนี่ยก็กลายเป็นว่าเอ่อตรงนี้พี่ไม่ใช้คำว่า total อ่ะตรงไงตรงนี้พี่ใช้คำว่า บี โอ วาย อ่า บี โอ วาย ของพี่มันย่อมาจาก begin of of the year
อืม
begin of year อ่าแล้วก็พี่ใช้ อี โอ วาย ก็คือ end of year ตอนต้นปีเนี่ยมีล้านห้าตอนสิ้นปีก็ต้องเป็นเงินต้นบวกกำไรจริงไหมเบิร์ตถูกไหมอ่าโอเค
อืม ใช่ อืมจบครับ
อี โอ วาย เนี่ยก็จะเป็นเงินต้นนะครับก็คือ บี โอ วาย บวกเกณฑ์นะครับกลายเป็น อี โอ วาย นะครับจากนั้นเนี่ยก็เริ่มคำนวณได้แล้วนะครับก็คือ return
อืม
return เท่ากับ อาร์ อาร์ ไอ นะใช้สูตร R พี่ใช้สูตร อาร์ อาร์ ไอ นะครับแล้วนี้ก็เรื่องความที่มันผ่านไปหนึ่งปีใช่ไหมครับนี่ผ่านหนึ่งปีแล้วนะคือตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปีก็คือหนึ่งปีนะนี่หนึ่งปีแล้วนะโอเคดังนั้น N ก็เป็นหนึ่งนะครับ พี วี ก็คือ บี โอ วาย นะครับโอ้ไม่ใช่เดี๋ยวใช่แหละใช่แต่ว่ามันต้องคำนวณยากกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวนะเราจะตามทันกันใช่ไหมเนี่ยถ้าใครตามไม่ทันก็ช่างมันเถอะนะครับอย่าคิดอะไรมากนะครับเออเราต้องทำ
อืม ผมว่าถ้าใครไม่ทัน ถึงตรงนี้เขาปิดไปแล้ว <chuckles>
<laughs>
คนที่ยังดูถึงตรงนี้น่าจะทันอยู่
โอเคนะต้องต้องดูเป็นเอ่อ
<chuckles>
end of year เอ็น เอ วี ด้วยนะครับ เอ็น เอ วี ต้นปีกับ เอ็น เอ วี ท้ายปีไม่เท่ากันนะก็วิธีการก็คือเอาให้เอา
ครับ
อี โอ วาย นะครับไปหารจำนวน unit อ่าก็จะออกมาเป็น เอ็น เอ วี สิ้นปีอ่า
อา โอเค
อ่า เอ็น เอ วี สิ้นปีก็คือมันโตขึ้นแล้วจากนั้นถึงจะค่อยคิด return เหมือนเดิมสูตรเท่ากับ
อืม
อาร์ อาร์ ไอ นะครับหนึ่งปีนะครับ พี วี ก็คือ เอ็น เอ วี ตอนต้นปีนะแล้วก็ เอฟ วี ก็คือ เอ็น เอ วี สิ้นปีอ่าออกมาแล้วว่าปีนี้นะเราได้ผลตอบแทนที่ สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้ปีที่หนึ่งง่ายอ่ะ
อืม
มาดูปีที่สองบ้างเหมือนเดิมครับทีนี้ปีที่สองเนี่ยพี่นะครับตรง Capital เนี่ยนะพี่จะเอานะครับ อี โอ วาย ของปีที่แล้วนี่ไงวันที่หนึ่งมกราคมไงจำได้ไหมมาตั้งเป็นทุนของปีที่สองนะครับ
อืม อืม
แล้วปีที่สองก็ deposit ตามตามไปตามปกติสมมติปีที่สองเราฝากไว้สัก เจ็ดแสน บาทอ่าดังนั้นเนี่ย บี โอ วาย ของปีที่สองเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อ่าก็เอาสองก้อนนี้บวกกันใช่ไหมอ่า
อืม
ก็เป็นสองล้านสี่อ่านี่คือเงินเริ่มต้นปีที่สองเงินเริ่มต้นปีที่สองนะครับ
อืม
เอ็น เอ วี เนี่ยก็ต้องเป็น เอ็น เอ วี ปีที่แล้วเหมือนกัน
อืม
เอ็น เอ วี ต้องต่อกันมาอ่า เอ็น เอ วี ต้องต่อกันมานะครับอ่าแล้วก็ unit unit ต้องมีเพิ่มขึ้นนะคราวนี้อ่ามันยากตรงนี้ ถ้าจะคำนวณให้ได้แม่นเป๊ะเนี่ยต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ก็คือด้วยความที่เราเนี่ยออมเงินเพิ่มอีก
อืม
เจ็ดแสน บาทใช่ปะ
ครับ
แต่ปีแรกอะนะครับปีแรกเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยเบิร์ตหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนเนี่ยมัน เอ็น เอ วี สิบบาท
อืม
แต่เงินออมปีที่สองเนี่ยจะไม่ใช่ เอ็น เอ วี สิบบาทจะเป็น เอ็น เอ วี สิบเอ็ดบาท
อืม
อ่าเป็น เอ็น เอ วี นะจริงๆเรียก เอ็น เอ วี นะครับพี่เรียกสั้นๆว่า เอ็น เอ วี แล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาเท่ากับนะครับ unit หนึ่งแสนห้าหมื่นเอ่อหนึ่งแสนห้าหมื่น unit เดิมบวกกับเปิดวงเล็บนะครับเอา เจ็ดแสน บาทนะครับตั้งหารด้วย เอ็น เอ วี ปีที่สอง เป็นสองแสน
อืม
เท่านี้สองแสนหนึ่งกว่าหน่วยอ่าแล้วก็ลงทุนตามปกติไปพอสิ้นปีกำไรสมมติสิ้นปีนี้กำไรสักเป็นห้าแสนแล้วกัน อ่าก็เหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนเดิม อี โอ วาย ก็เท่าเดิม อ่า อี โอ วาย ก็เอา บี โอ วาย บวกเกณฑ์เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับแต่คราวนี้นะครับ อี โอ วาย เอ็น เอฟ เนี่ยนะครับก็จะไม่เท่าเดิมละเพิ่มขึ้นอีกอ่าเพิ่มขึ้นอีกนะครับอันนี้ถ้าของรายปีนะถ้าของรายปีนะ ถ้าของรายปีเนี่ยก็คำนวณแบบเดิมเบิร์ด ของรายปีคำนวณแบบเดิมก็คือปีที่สองเนี่ยเราได้
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยอ่าแต่ทีนี้เราจะคำนวณ ซี เอ จี อาร์ ละอ่า ซี เอ จี อาร์ เนี่ยพี่จะคำนวณด้านล่างนะครับ พี่จะคำนวณด้านล่าง อ่า ก็เท่ากับนะครับเปิดวงเล็บเออเท่ากับ อาร์ อาร์ ไอ นะครับ ปีก็คือตอนนี้เป็นสองปีใช่ไหมครับ อ่าสองปีเนี่ยสองปีใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ พี วี เนี่ยต้องนับที่ เอ็น เอฟ สิบครับ พี วี ต้องนับที่ เอ็น เอฟ สิบอ่าแล้วก็ เอฟ วี คือ E อี โอ วาย เอ็น เอฟ เนี่ยปีที่สอง อ่าได้แล้ว อืม อันนี้ก็คือ ผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นสองปี ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าปีที่สามจริงก็ทำเหมือนกันนะครับอ่าสมมติปีที่สามนะเราก็จริงๆเรา copy ทั้งบรรทัดลงมาได้เลยนะครับก็คืออย่างนี้ป้าบเนี่ยอันนี้มันจะมันจะยกยอดมานะแล้วสมมติว่าปีที่สามเนี่ยนะเราไม่ได้ deposit เจ็ดแสนนะเรา deposit เท่าไหร่ดีวะ เรา deposit สักล้านหนึ่ง
อืม
อ่านี่เราต้องหารด้วย เอ็น เอฟ ใหม่
แสนอันนั้นแสนหนึ่งนะ
เนี่ย อ่ะขอโทษ ล้านหนึ่งอ่า เอ็น เอฟ เอ้ย unit ก็เพิ่มขึ้นเนี่ยนะ unit ก็เพิ่มขึ้นแต่มันต้องหารด้วย เอ็น เอฟ ใหม่นี่ต้องหารด้วย เอ็น เอฟ ใหม่เท่านั้น อ่าอย่างเงี้ย ก็เรากดปีที่สามเนี่ยสมมติเรากำไรเท่าไหร่ดีสมมติปีนี้เรากำไรน้อยหน่อยแล้วกันปีที่สามนะกำไรสักสี่แสนแล้วกัน ตลาดไม่ดีนี่นะปีที่สามเรากำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว ซี จี ไอ นี่ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับนี่เราก็ต้องเปลี่ยนมาเปลี่ยนตัวนี้อ่า แล้วก็เปลี่ยนอันนี้อ่าเป็นสามปีละนี่ผลตอบแทนเราก็ลดลงจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหลือ สิบสี่จุดเจ็ดสอง เอ่อ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเฉลี่ยทบต้นครับ แบบนี้
ผมทันหมดยกเว้นไอ้ตรง unit อะ ที่ว่าเอา
ครับ
Deposit ของปีล่าสุด
ครับผม
มาหาร เอ็น เอฟ
ใหม่
เอ็น เอฟ ใหม่
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรนะ
อืมนั่นสิ
<chuckles>
ขอนึกก่อนขอนึกก่อน เพราะว่าอย่างนี้
เพราะ เพราะว่ามันเป็นฐานใหม่ใช่ไหม ที่เราเพิ่งเติมเงินเข้าไป
ใช่ใช่เบิร์ต ใช่ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
เออมันเป็นฐานใหม่ <clears throat> แล้วก็ด้วยความที่เหมือน คือมันต้องคิดเหมือนกองทุนนะเบิร์ต <clears throat> คือถ้าถ้าถ้าเข้าใจเรื่องระบบกองทุนเนี่ยเขากองทุนก็ทำแบบนี้
อืม
กองทุนก็ทำแบบนี้ทำแบบเดียวกันอ่านี่คือหลักการของกองทุนครับ
อืม ไม่รู้จะช่วย wrap up ยังไง อย่า wrap up ดีกว่า
เพราะไม่งั้นจะผิดครับ ถ้า ถ้าเราคืออย่างงี้ ถ้าสอง สองสามปีบางทีมันไม่ค่อยเห็นภาพด้วย ถ้าเราเอาไปเอา เอ็น เอ วี สิบหารตลอดเนี่ย สุดท้ายเนี่ย มันจะผิดอะครับเบิร์ต
ก็เหมือนไอ้เงินก้อนใหม่เราไปใช้ทุนเมื่อปีก่อนนู้นได้ยังไง
ทุนเดิม ใช่ครับใช่ครับ
อะไรแบบนี้ใช่ไหม?
ใช่ครับ ใช่
เหมือนมันต้องเหมือน normalize ให้มันเป็นไปตาม
ใช่
ไอ้ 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 begin of year เอ๊ย ไอ้ capital ของต้นปีอะ
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนต้องเอา deposit ที่เราเพิ่งเติมเงินเข้าไปเหมือนไป normalize ให้มันเป็นฐานเดียวกัน อะไรประมาณนี้เปล่า?
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ต้องเป็นฐานเดียวกัน ใช่
อืม
เพราะฐานมันเปลี่ยนไปแล้วอะครับ จาก สิบ บาทไปเป็น สิบเอ็ด บาทตอนสิ้นปีไปแล้ว ดังนั้นเนี่ย ด้วยความที่เรา เรา เรา เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้คำนวณตรงเนี้ย คำนวณตรง return อะ ได้ ได้อย่างถูกต้องในแต่ละปีอะครับ
อืม อา นึกออก โอเค ผมว่าผมพอเข้าใจนะ
แล้วทีนี้
แต่ถ้าให้ทำ
แต่ประเด็นคือ
ก็จะลอกแหละ <chuckles> ก็จะลอกไป
ครับ
<chuckles> แต่ประเด็นคืออะไรครับ?
ประเด็นคือที่มันต้องมี เอ็น เอ วี เนี่ย เพื่อ เพื่อ ซี เอ จี อาร์ เลยเบิร์ต เพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่มี ซี เอ จี อาร์ เนี่ย เราใช้แค่เงินต้นน่ะ ทั้งหมดที่เราใส่ไปจริงๆอ่ะ สมมติเนี่ยเราบอกว่า เอ้ยเนี่ย เราออมเงินไปทั้งหมดนะ ก็คือ ก็คือ เอ่อ ก้อนนี้บวกกันใช่ไหม แล้วก็บวกไอ้หนึ่งล้านตอนแรกด้วยเนี่ย
อืม
สมมติเราอะลงเงินไปสดๆจริงๆอ่ะ สามล้านสอง เราสามารถคิดจากก้อนนี้ได้ไหม
อืม
อะไรเงี้ย เออ มันตัวเลขจะได้ไม่เท่ากัน อ่า ตัวเลขจะไม่เท่ากัน สมมุติว่าสิ้นปีเนี่ยนะครับ มันเป็น สี่ล้านสาม ใช่ป่ะ เนี่ย N O Y เนี่ยคือ สี่ล้านสาม ใช่ป่ะ เงินต้นคือ สามล้านสอง
อืม
ใช่ป่ะ เออ เท่าเท่ากันป่ะวะ
อืม
เหมือนจะไม่เท่านะ ไม่มั่นใจเลยเนี่ยตอนเนี้ย เท่าป่ะวะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ไม่น่าจะเท่านะ อ่า ไม่เท่าจริงๆด้วย เนี่ย คือถ้าเราเอาเงินต้นน่ะ ทั้งหมดอ่ะ มัน อ๋อ เพราะงี้เบิร์ต เข้าใจละ เข้าใจประเด็นของ ของใช้ เอ็น เอ วี ที่อันใหม่ๆหาแล้วเบิร์ต เพราะอย่างงี้ พี่ถามเบิร์ตว่าเงินในปัจจุบันกับเงินในอนาคตอะมูลค่าเท่ากันไหม
ไม่เท่า
ไม่เท่า ใช่ มันมีเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเอาเงินต้นน่ะที่เราฝากปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ปีที่สาม ปีที่สี่ ปีที่ห้า ปีหก ปี ปีแปด ปีเก้า ปีสิบเนี่ย ไปรวมเป็นต้นปีทีเดียวได้ เก็ตปะ เงินเนี่ยมันถูกเติมระหว่างปี เงินไม่ได้มันไม่ได้กองอยู่ปีแรกปีเดียว เราถึงจะสามารถคิดแบบนั้นได้ อ่า ประมาณนี้
อืม ครับ อันนี้พี่มี เหมือนมีสอนในคลาสเปล่า มีเปล่า เหมือนเคยเห็นลูกศิษย์ถาม
เอ่อ ไม่ได้มีสอนในคลาส เพราะมันทำยาก แต่ว่ามีคลิปสอนต่างหาก คือพี่มีไฟล์แจก
อา
อ่า พี่มีไฟล์แจกให้ แล้วก็อันนี้เฉพาะลูกศิษย์ เพราะว่า คือต้อง ต้องบอกว่าเฉพาะลูกศิษย์ เพราะว่ามัน มันเรียนไปเยอะแล้วอะนะครับ มันก็พวกนี้ไฟล์พวกนี้เขาจะพอเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็
อืม
จะมีไฟล์สอนต่างหาก เอ้ย มี เอ่อ มีคลิปสอนต่างหากประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อ เพราะเออจำได้ว่าสอนในกลุ่ม
ตามหลักการนี้แหละ
Member ใช่เปล่าครับ มีคนถาม
ใช่ๆ ๆ ๆ
อืม แต่ว่าผมว่าคนถามเขาน่าจะได้คำตอบนะ เพราะว่า
ใช่ ครบถ้วนแล้ว
เขา เขาถามมาด้วยคำถามนี้ เขาน่าจะตามทัน <chuckles>
ทัน ๆคิดว่าทันครับ
เออดูจากคำถาม อืม อะ
ครับ
ก็ ลากันไปด้วย สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ <chuckles> ประมาณนี้แล้วกัน